สวัสดีครับทุกคนผม zalvo และวันนี้ผมมี comp มาแนะนำครับ คือ comp รุ่งอรุณ Slow Roll ได้ยินไม่ผิดครับ ถ้าได้ยินไม่ชัดเดี๋ยวจะพูดให้อีกครั้งหนึ่ง รุ่งอรุณ Slow Roll เป็น comp ที่แปลกและเพิ่งโผล่มาช่วงโค้งสุดท้ายของ tft ห้าจุดห้า ครับ แต่เป็น comp ที่เล่นได้จริงๆ comp รุ่งอรุณเป็น comp ที่น่าสนใจครับ แต่ว่าส่วนมากก็จะเล่นแค่รีเวนหรือไม่ก็ Karma แต่ก่อนอาจจะมีนิดาลี่บ้าง แต่ว่าที่ไม่เคยมีก็คือให้คาสิกกับกากัส carry ดังนั้น comp ใหม่อันนี้ที่มีคนเริ่มหยิบมาเล่นกันครับ เป็น comp ที่จะทำให้ สอง ตัวนี้เป็น the แบกเป็น carry ของพวกเรา แล้วก็ตามชื่อเลยครับ เราจะ slow roll หาให้ สอง ตัวนี้ก็คือกากัสกับคาสิกเป็น สาม ดาว ให้ไอเทมแท้งให้กับกากัส ให้ไอเทมคริตีไกลๆให้กับคาสิก และ สอง ตัวนี้จะช่วยแบกเราในช่วงกลางเกม แล้วก็ไปเพิ่มเติมอีกนิดนึงในช่วงท้ายเกมครับผม ซึ่ง comp ท้ายสุดจะเป็นประมาณนี้ โดย comp นี้จะลงล็อกเป็นจิ๊กซอว์ต่อพอดีเป๊ะง่ายๆครับ ก็คือจบที่รุ่งอรุณสี่และก็มือสังหารสี่ หรือถ้ารอบไหนได้ตะหลิว เราก็สามารถเล่นเป็นรุ่งอรุณหกได้เลย ตาม comp รุ่งอรุณที่เคยมีมาก่อน โดยเราก็จะ slow roll ที่เลเวลห้าเลยครับ กากัสกับคาสิกเป็นตัวที่สำคัญมากๆที่จะต้องได้เลเวลสามเหลือคือสามดาว ซึ่งเอาจริงๆเนี่ยทั้งกากัสและก็คาสิกเนี่ยเป็นเหมือนกับเป็นคู่หูดูโอเริ่มเกมที่หลายๆคนชอบครับ กากัสเป็นนักสู้เข้ากับนักสู้หลายตัวได้ดีในช่วงต้นเกม คาสิกก็เป็นมือสังหารค่อนข้างโกงในช่วงต้นเกมเพราะว่าตัวคนมันจะน้อย แถมคาสิกเนี่ยมันจะมี skill ที่ว่าถ้าสมมติว่าเล็ง skill ใส่ตัวที่อยู่คนเดียวเนี่ยตัวของอีกฝั่ง skill มันจะแรงแบบคูณสามเลยทีเดียว ซึ่งทำให้ตัวนี้เป็นตัวต้นเกมที่ดีมาก แต่จะ drop ลงในช่วงหลังเกม หลังเกมคนแม่งแน่นไปหมดแล้ว ไม่ว่ายืนยังไงโอกาสยืนกับเพื่อนก็เยอะทำให้ skill แรงไม่สุด ซึ่ง สอง ตัวนี้ก็เป็นรุ่งอรุณ แค่ใช้ สอง ตัวนี้ดูโอในช่วงต้นเกม สามารถแบกต้นเกมได้สบายๆ เพราะว่ามันมีรุ่งอรุณ buff ช่วงต้นเกม มาดูรอบสองขีดหนึ่งครับ เริ่มเกมไม่มีอะไรมากครับ หาคู่หู สอง คู่นี้ให้เจอ ซึ่งผมก็เจอเรียบร้อย และโชคดีมีโซรกาโซลกะมาด้วยทำให้เป็นการเริ่มเกมที่ดีมาก คิดถึงว่ะมันเป็นมันเป็นบอร์ดต้นเกมของรุ่งอรุณ Karma ที่ดีมาก แต่ก่อนนี่คือแบบถ้าเจอแบบนี้นี่คือเล่น Karma ได้สบาย แต่ว่าหลังๆนี้ Karma อาจจะเล่นยากก็คือถึงจะได้รุ่งอรุณเยอะก็ไปเล่น comp อื่นอาจจะได้ อาจจะดีกว่า ช่วงต้นเกมครับกากัดเขาสองดาวโดนเป่ากระเด็นหายไปแล้ว ตอนนี้เขามีนักสู้ทำให้คาสิกเราอาจจะลำบากเพราะว่าเลือดเขาเยอะ โซลกะมา nerf มานานช่วงต้นเกมถือว่าดีครับ แต่ว่ารอบนี้เราแพ้ไป เพราะว่าเขามีน็อกเทิร์นเขาล้วงหลังเราหมดเลย ไอเทมของคาสิกที่สำคัญนะครับก็คือ ไอ อี กับตีไกล อีกชิ้นหนึ่งเอาจริงจะเป็นอะไรก็ได้ แต่ผมชอบ ไอ อี เพราะว่ามันจะทำให้ skill ของคาสิกนั้นแรงมากกว่าเดิม และการที่มันตีไกลทำให้โอกาสมาโดน ซี ซี น้อยลงครับ อย่างที่บอกว่าช่วงท้ายเกมคาสิกจะค่อนข้าง drop ความสามารถลงเพราะว่าคนมาเยอะขึ้น เราจะวางคาสิกไว้ไกลๆครับ เป็นมือสังหารก็จริง แต่ว่าเราจะวางคาสิกออกจากคนอื่นหน่อย เพราะว่ามันเป็น carry ของเรา แถม skill คาสิกนั้น ถ้าไม่ได้มี Rapid Fire หรือว่าเพิ่มระยะการโจมตีเนี่ยมันจะเข้าไปใกล้ๆครับ โอกาสคาสิกตายจะสูง ส่วนการการ์ดอันนี้ไม่ต้องพูดอะไรมากอยู่แล้วครับ พี่แกเป็นแท้งที่ดีมานานนาน เพียงแค่ใส่ไอเทมดีๆให้พี่แกแค่นี้ก็ดีครับผม มาดูรอบสองขีดห้าครับ อันนี้ผมแพ้มาค่อนข้างเยอะ แต่ไม่เป็นไรเพราะว่า comp slow roll โอกาสที่จะแพ้มันเยอะอยู่แล้ว เพราะว่าเราไม่ level up แถมเป็น slow roll ห้าด้วย แพ้ไปไม่เป็นไร ตอนนี้เราเจอเซตครับ จับคู่กันเป็นนักสู้ มีรุ่งอรุณสามตัว ถือว่าไม่เลว มาเจอคนนี้ครับ โอ้โห แม่งตีกระจาย สอง เท่า คาริต้าตีกระจาย สอง เท่า โอ้แล้วคาสิกโดนยก แต่ก็บังงับนี่ครับการที่ใส่ ไอ อี ให้คาสิกเนี่ยจะทำให้เวลามันใช้ skill สามารถดีมาก แต่ว่าตอนนี้ทีมโดนคาริต้าปาหอกแทงเกือบหมดเลย โอ้โห เอาคาริต้าไม่ลง comp คาริต้าก็คือมีคนเริ่มกลับมาเล่นแล้วเหมือนกัน แต่ว่าเจ้าตัวเนี่ยดูหาทางลงยากอาจจะไม่รู้ว่าจะเล่นเป็นเกียรติชัง หรือว่าจะเล่นเป็นกองทหารดี แล้วไอเทมของนางเนี่ยก็คือคาริต้าเนี่ยเอาไปใส่ตัวอื่นได้อาจจะดีกว่ามากๆเลย ก็แล้วแต่รอบครับผม อันนี้ได้คาสิกสองดาวนั่งสองคนหนึ่งครับแป๊บหนึ่งสองด้วยความรวดเร็วเร็วมากๆ ไม่รู้มองอะไรมองไม่ทัน แต่คร่าวๆคือกำลังมองหาแบบว่าแต่ละคนเขาวางตัวโดดเดี่ยวเหงาๆไว้ฝั่งไหน เพราะว่าการที่ได้คาสิกเนี่ยมันจะทำให้เราสามารถชนะรอบต้นเกมได้ง่ายขึ้น อันนี้ก็เล็งถูกทางครับ แต่ว่าเขาไม่ได้ยืนคนเดียว คาสิกก็กระโดดไป ข้อดีของคาสิกอีกอย่างหนึ่งก็คือบางครั้งอาจจะฆ่าได้ถึงสองตัวติดเลยทีเดียวเวลามันสองดาวแล้วมันฆ่าอีกตัวหนึ่งได้แล้ว skill มัน proc พอดีก็จะฆ่าอีกตัวที่ยืนข้างๆได้ครับผม มาดูรอบสามขีดสองครับยังไม่ชนะสักทีรอบนี้มิฟจูนตัวกระปิ๋วเลือดน้อยครับคาสิกอาจจะฆ่าไปได้สบายๆแต่นิดาลี่กระโดดหนีมาแล้วครับนิดาลี่มีกุนซูด้วยอาจจะต้องรีบนิดนึงไม่งั้นตีพี่แกไม่โดนแน่นอนไปตันอย่างสวยโอ้โหโคตรชอบไป ถึงจะเป็น skill เดิมแต่ว่าไปมี skill ซี ซีที่ดีมากๆรอบนี้ชนะไปครับถือว่าดีหน่อยเพราะว่าเราแพ้มาค่อนข้างเยอะ comp slow roll ไม่ชอบแพ้เยอะเกินไปครับรอบสองแพ้ได้แพ้หมดเลยไม่เป็นไรพอมารอบสามน่าจะชนะบ้างถ้าแพ้นี่คือกุมขมับเครียดมากๆตอนนี้ในบอร์ดครับผมมีกากัสสองดาวมีคาสิกสองดาวแล้วก็ตอนนี้เอาไปมาด้วยทำให้คาสิกตีแรงขึ้นตอนนี้เจอนิดาลี่ตัวเมื่อกี้เลยได้รุ่งอรุณสี่เรียบร้อยตอนนี้ช่วงกลางเกมผมเนี่ยเริ่มพอสู้ได้แล้วเหลือแค่เราต้อง slow roll หาสองตัวคู่หูหลักของเราให้เป็นสามดาว ความแตกต่างระหว่างสามดาวกับสองดาวจะมีค่อนข้างเยอะครับเพราะว่าคาสิกเนี่ยหลังๆจะ damage ค่อนข้าง drop จะขอย้ำเรื่อยเลยว่าคาสิกเนี่ยหลังๆจะแบกไม่ค่อยได้ถ้าไม่ได้เป็นสามดาว ดังนั้นต้องระวังมากๆมาดูไอเทมแห่งแสงครับไอเทมแห่งแสงสำคัญมากๆนั่งมองซ้ายมองขวากว่าสายตาทำไมมีแต่ไอเทม support หมดเลยไอเทมแห่งแสงพวกนี้นี่คือแบบโอ้โห หยิบยากมากเลยมีแต่ไอเทมดีๆเหรอเปล่าไอเทม support เกือบหมดเลย หูไม่มีอันไหนที่แบบโดดเด่นกว่าเพื่อนเลยอะ หยิบกันปั้นกัน skill ครั้งแรกในชีวิตที่เป็นไอเทมแห่งแสง ตอนนี้สุ่มไปคาสิกสามดาวเรียบร้อยข้างๆมีไดอาน่ายืนข้างๆไดอาน่าครับเป็นตัวที่สำคัญอีกตัวหนึ่งมากๆเลยหลังๆคนหยิบน้อยลงด้วยเพราะว่านอกจากจะเล่นมือสังหารก็อาจจะไม่ได้หยิบทุกตา คอมรัติการช่วงนี้ก็ไม่ค่อยได้หยิบแล้วไปใส่ตัวแท้งตัวอื่นดีกว่าไดอาน่าแต่คอมเราชอบครับ มาเจอลักอันนี้อาจจะเล่นคอมลักไม่ได้เห็นมานานมากเจอคาสิกจ้วงไปคาสิกสามดาวสนุกมากๆครับโอ้โหและแต่ละคนยืนดีมากๆยืนห่างกันหมดเลยไม่มีคำว่าใกล้ชิดมีแต่ social distance คาสิกคิพันห้านี่แหละทำไมถึงชอบเล่นคาสิกเพราะว่ามันเก็บตัวที่ยืนเหงาๆไปได้เลย ตอนนี้คาสิกสามดาวเรียบร้อยครับรอกู้หูสามดาวตามไปบ้างแต่ว่าดูจากท่าแล้วกากัสอาจจะไม่ได้ได้แต่ดูท่ากากัสอาจจะไม่ได้ตามไป เพราะรู้สึกเมื่อกี้คนจะหยิบกากัสเยอะมากรอบ สี่ขีดสอง ครับผมตอนนี้ไฟลุกเลือดอยู่ที่เจ็ดสิบถือว่าโชคดีมากๆเพราะว่าตอนนี้ ทีมเรากำลังไหลครับผมมาเจอน้องทิศไอทิศแม่งกระโดดหนีมันจะตายอยู่แล้วข้อดีของน้องทิศคือตอนนี้มันกระโดดหนีทุกอย่างไปเลยทำให้อาจจะเล็งยากมากๆแดน่ารวบครับทำ ซี ซี ได้ดีมากแดน่ากลางเกมค่อนข้างโกงเพราะว่าการที่ทำ ซี ซี ตัดกำลังกองหลังจะทำให้เราชนะได้อย่างสบายๆ ขยับมาอีกนิดนึงครับรอบ สองขีดห้า เจอ comp ลักอันเดิมครับเพิ่มเติมคือตอนนี้พี่แกมีเวลคอร์ด คาสิกต้องกระโดดไกลๆครับหวังว่าจะไม่โดนลูกหลงไปด้วยเพราะรู้สึกว่าเวลคอร์ดมันจะฉีดแล้วมันมี blue buff ด้วย คาสิกขยับเข้ามาเรื่อยๆครับเริ่มใกล้อาณาเขตน่ากลัวคาสิกอย่าเดินไปคาสิกอย่าเดินไปโอ้โหคาสิกหลบ เกือบโดนเลเซอร์เวลคอร์ดลักตอนนี้ยังหนึ่งดาวอยู่ครับถึงของจะโคตรดีโคตร full เป็น comp ลักแล้วแต่ว่ายังหนึ่งดาวอยู่ยังไม่น่ากลัวมาก comp ลักเอาจริงๆก็เห็นเริ่มกลับมานะแต่ว่าอย่างที่บอกครับไอเทมเซตเดียวกันถ้าหากว่ามันเป็นลงล็อกกับ comp อื่นอาจจะดีกว่ายิ่งโชจินกุนซูอะไรแบบนี้เป็นลง comp อื่นนี่สบายมากๆเป็นไอเทมไฮเมอร์ได้เลยเนี่ย ตอนนี้ครับอัพเลเวลแล้วเป็นเลเวลเจ็ดเพราะว่าเริ่มมีความคิดว่ากากัสจะไม่ได้เป็นสามดาวน่าจะไม่ได้ตามคู่หูไปครับตอนนี้คือกากัสยังมีตัวเท่าเดิมเปียบเลยไม่เจอเพิ่มเลย แต่ว่าตอนนี้เราอยู่ที่หนึ่งครับไฟกำลังลุกด้วยโอ้โหโคตรร้อนเลยภูมิใจมาก เล่น comp แปลกๆครับก็ต้องมาเจออะไรแปลกๆกันหน่อยตอนนี้เราเจอกากัสใส่กากอยหยิบโอลิแบร์มารอแล้วครับโชคดีมากๆเพราะว่าเป็นนักสู้ด้วยคู่กับกากัสได้ดีเราจับกองหน้าเราลงมาหน่อยครับเพราะว่าตอนนี้ฝั่งตรงข้ามเขาจะได้เดินมาคลาสสิกบอกเลยว่าสบายมากๆมาเจอกากัสด้วยกันเองครับถึงจะมีกากอยแต่ว่าโดนลุมเยอะขนาดนี้กากอยสองชิ้นก็ไม่น่าเอาอยู่ครับต้องสักสามชิ้นปาดไปคลิหนึ่งพัน มาดูรอบ ห้าขีดสอง ครับดูบอร์ดครับผมตอนนี้บอร์ดครับผมลงล็อกเรียบร้อยแล้ว มือสังหารสี่รุ่งอรุณสี่และที่สำคัญคือได้ตะหลิวบวกกับกำปั้นกลายเป็นสัญลักษณ์มือสังหาร Fiddlesticks ได้ไอเทมโปรดกลายเป็นมือสังหารเรียบร้อยแล้วครับตอนนี้เหลือแค่อัพเป็นเลเวลแปดลงวอลลีแบนแล้วก็สบายๆ กากัสต้องยืนเดี่ยวครับนี่แหละครับเหตุผลที่ผมอยากให้มันเป็นสามดาวเพราะว่า comp นี้แทบจะไม่มีตัวยืนเลย มาเจอ comp comp อะไรอ่ะ กองทหาร โอ้โห มาเจอ comp กองทหารแปลกมากนานๆทีได้เจอต้องโชว์ศักยภาพคาสิกหน่อย คาสิกคาสิกหายไปแล้วเฮ้ยโอ้โหไอ้เหี้ย มองไม่ทันกระสุนเต็มไปหมดเลยคาสิกหายไปไหน เดี๋ยว แล้วเขามีไอเทมกำปั้นกับ skill เหมือนกันด้วยเดี๋ยว แล้วดูของคาริต้าและดูดาเวนมันควงอยู่นะเกวนก็เป็นกองทหาร นี่มัน comp กองทหารที่หายาก เดี๋ยวแล้วแพ้โอ้โหไฟดับเลย ผมเมื่อกี้ตกใจมาก ตอนนี้ผมจะจับกองหน้าผมถอยลงมานิดหนึ่งครับเพราะว่าการที่เป็นกองหน้าตัวเดียวฝั่งตรงข้ามมันจะอาจจะขยับไม่ได้เยอะมาก จะขยับให้กากัสมาข้างหลังนิดหนึ่งครับจะได้มีช่องว่างให้มือสังหารกระโดดไป ตอนนี้ตัวที่ค่อนข้างจะมีบทบาทเยอะที่สุดอาจจะเป็นไปครับเพราะว่าการที่มันทำ ซี ซี อาจจะช่วยให้มีประโยชน์มากแล้วก็รวมกับแดน่า ซี ซี ผมเยอะมากๆเลย มาเจอคู่หูเหมือนกันครับฝั่งนั้นเขาก็กระโดดฝั่งกูก็กระโดดครับและประเด็นคือ <laughs> ทำไมแล้วมันมีทหารม้าเซจูนี่ที่เป็นมือสังหารด้วยแดน่ารวบไปครับ ซี ซี ดีมากแต่ว่าตอนนี้น็อกเทิร์นของอย่างดีค่อนข้างน่ากลัวคลาสสิกไม่ได้เลงน็อกเทิร์นครับแต่ว่าโอ้โหปาดพอดีนี่แหละครับโอ้โหดีมากคีพันสองน็อกเทิร์นฟื้นขึ้นมาปาดกูหายหมดเลยแล้วเริ่มแพ้แล้วไม่ดีแล้วไม่ดีมากๆเลย แพ้สองตาติดโดน damage เยอะมากตั้งสามสิบกว่าเนี่ย พอมาถึงรอบเลือกไอเทมถึงจะแพ้มาแต่ก็เลือกคนสุดท้ายอยู่ดี มองซ้ายมองขวาตอนนี้คลาสสิกของเต็มแล้วกากัสของก็เต็มแล้วที่เหลือจะให้ของตัวที่สามล้วนๆและกำลังคิดไม่ออกว่าจะให้อะไรดี คนอื่นเขาหยิบของที่อยากได้ไปหมดแล้วครับเราคิดอะไรไม่ออกเห็นแทงเยอะหยิบ Giant Slayer มาก่อนเลย เอาจริงๆหยิบผ้าคลุมน่าจะดีกว่านะ <laughs> เพราะว่าทีมผมไม่ค่อยชอบให้อีกฝั่งเขาใช้ skill เร็วเพราะว่าเราใช้เวลาในการโจมตีนิดหนึ่งรอบหกขีดหนึ่งครับผมท้ายเกมแล้วเรายังอยู่แปลว่า comp นี้พอรอดอยู่ในตานี้ ไปเป็นสามดาวแล้วครับใส่ Frozen Heart ด้วยแล้วก็ตัวอื่นก็เริ่มเป็นสองดาวมาเจอ comp Karma โอ้โหอย่างชอบแต่ประเด็นคือคลาสสิกพี่แกไม่ได้เล็ง Karma แล้วลอย Karma หายโดนจ้วงโอ้โหโดนจ้วงกลางอากาศคลาสสิกสบายๆครับตอนนี้ไม่มีใครยุ่งกับพี่แกแล้วจ้วงสบายๆ Karma แพ้ comp เราค่อนข้างเยอะครับเพราะว่าเราเป็นมือสังหาร Karma แพ้มือสังหารอยู่แล้วเราก็เลยเก็บ win ไปโชคดีมากๆหลังจากที่แพ้มาหลายตา มาดูสัญลักษณ์ครับมีสัญลักษณ์มือสังหารอีกชิ้นหนึ่ง <laughs> วอลลีแบร์จะกระโดดไปเขาไหมแต่ว่าไม่ได้แล้วเพราะว่ามือสังหารตอนนี้ถ้าจะได้ต้องครบหกและต้องถอดรุ่งอรุณไปรุ่งอรุณอุตส่าห์ครบสี่ก็เลยเอาฟื้นฟูให้ให้วอลลีแบร์ไปละกันเพราะว่าอย่างน้อยพี่แกจะได้มีการฮิวบ้างทีโมมึงไม่เกี่ยวกับ comp นี้ กูขอ spoil มึงจะแพ้กองทหาร <laughs> แอบมาดูบอร์ดกองทหารนิดนึงครับเมื่อกี้เหมือนมีพายกระซิบว่าจะอะไรกองทหารนะโอ้โห เราจะรู้สามดาวแล้วคือกองทหารหก บรรเทาสามก่อเหล็กสองไรชีวิตหนึ่งอะไรมันจะลงล็อกดีขนาดนี้และคือเกวนมีการซีซีด้วย ไม่เป็นไรครับเราจะสลับนี่เราจะโอนถ่ายไปโยกย้ายไปฝั่งขวาให้หมดเลยยืนฝั่งขวาใช่ไหมได้จะลุมกระทืบให้หมดเลยเขาวางแอบฉีดแล้วครับไม่ได้แดกกูหรอกกูกระโดดมาฝั่งนี้เข้าไม่ถึงคาริต้าวูลิแบกกระโดดไปไม่มีใครลอยซักกะคนเดียวเพราะว่ามันมีกำปั้นการ skill แห่งแสงสู้ไปสู้มาคาสิกหายอย่างเร็วมองไม่ทันไม่รู้หายไปไหนเหลือแต่กากัสตัวเล็กๆไม่ได้เป็นสามดาวข้างหลังแม่งยังโหดข้างหลังแม่งตีอย่างมันข้างหน้าหายไปโอ้ยเชี่ย ไม่ต้องรีบขนาดนั้นก็ได้ เฮ้ย ของกองทหารเฮ้ยแล้วเหลือกันสองคน และสู้กันอีกประมาณสองรอบ ของกองทหารสติบุกสติ มันคือคอมกองทหาร เราเป็นใครเราเป็นมือสังหารสี่รุ่งอรุณสี่ มีทั้งฟื้นฟูมีทั้งนักสู้เยอะไปหมดเลยเขาเป็นแค่กองทหารท่องไว้ครับท่องไว้มันคือกองทหารวอลีแบร์หายไปไหนวอลีแบร์จะกระโดดวอลีแบร์หายวอลีแบร์หายไปแล้วจ้วงคาสิกนั่นแหละทำดีใกล้ถึงแล้วใกล้ถึงคาริต้าแล้ว ใกล้ถึงถึงแล้วถึงคาริต้าแล้วถึงคาริต้าจ้วงเฮ้ย ไม่ตาย ไม่ใช่มันไม่ตาย กูเนี่ยทำไมไม่ตายเลือดเหลือหนึ่งแล้วจะแพ้กองทหารจริงเหรอ มันคือกองทหารมันคือกองทหารมันคือคอมอะไรก็ไม่รู้มาจากไหนไม่รู้ไม่มีใครเขาเล่นยกเว้นคนคนนี้ เอาใหม่ เอาใหม่ เราจะชนะรอบนี้ เราจะไปหยิบลิฟาโลเราจะไปเอาพายุเราจะลอยคาริต้ามันเมื่อกี้ไม่ work เราโถมไปฝั่งขวาใหม่ก็ได้ รอบนี้เอาใหม่ จะให้ตัวด้านหน้ามันได้โล่เยอะๆเลยมา วอลลีแบร์จะกระโดดไปด้วยมานี่ ทุกคนได้โล่สี่ร้อยเข้ามาเลย ลอยอะไรลอยไปเลยกระโดดมา วอลลีแบร์กระโดดรอบนี้ได้กระโดดแต่ไม่มีใครลอยโอ้ยไอ้มองในแง่ดีอย่างน้อยกำปั้นมันก็ถูกพอกเรียบร้อยคลาสสิกปาดเออโห damage สองพันหกร้อยหันกลับมาเพื่อนๆหายหมดแล้วกูแพ้ กองทหารเหรอ เป็นไปไม่ได้ ถือว่าเป็นการโชว์การเล่น comp ใหม่นิดหนึ่งครับเพราะว่าเริ่มมีคนหยิบมาเล่นแล้วอาจจะมีการเล่นน้อยบ้างอาจจะสักประมาณ tier A เพราะว่าพูดตามตรงเพราะว่า ไอเทมเซตเดียวกันอย่างที่บอกไปเล่นมือสังหารธรรมดาไปเลยดีกว่าไปเล่นน็อกเทิร์นให้ไอเทมน็อกเทิร์นคล้ายๆแบบนี้เลยก็ได้แล้วก็ไปให้น็อกเทิร์นแบกเอาน่าจะง่ายกว่าเพราะว่าคลาสสิกดีต้นเกมมากๆครับแต่ว่า อาจจะดีสุดก็เป็นแค่ตัวถือของคลาสสิกเป็นเหมือนกับเป็นส่วนเกินมาตลอดอะไม่ว่าเป็นรุ่งอรุณตัวสุดท้ายถ้าไม่นับการเลนถ้าหาการเลนไม่เจอก็หยิบคลาสสิกมาก่อน หรือไม่ก็มีอยู่เพื่อให้มือสังหารมาครบสี่หรือว่าครบหกในกรณีที่หาตัวอื่นไม่เจอ พอพี่แกจะมี comp ของตัวเองก็ไม่ไหวจริงๆ เพราะว่าคลาสสิกมันตัวต้นเกมอ่ะ คือ skill มันตัวต้นเกมมากๆ ส่วนกากัดก็ต้นเกมเหมือนกัน ก็อย่างที่บอกครับมันเป็นตัวหนึ่งดาว ก็อย่างที่รู้ครับมันเป็นตัวหนึ่งบาทอะตัวหนึ่งบาทถ้าไม่ได้เป็นสามดาวจะ carry ไม่ได้ ถ้าเป็นสามดาวถ้าของไม่ดีก็ carry ไม่ได้ แต่ถือว่าเป็น comp ที่คนอาจจะเล่นน้อย เราก็อาจจะเล่นสนุกบ้างครับ ไว้ลองกันได้ หากชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ผมด้วยนะครับ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามแล้วเจอกันใหม่คลิปต่อไปครับ